วันนี้ วันที่ 28 กันยายน 2566 พลตำรวจเอกเอก อังสนานนท์กตำรวจผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากการเลือกตั้ง โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กแอคอังสนานโดยระบุว่า เมื่อวาน วันที่ 27 กันยายน 2566 เป็นการประชุมกตำรวจครั้งสำคัญที่ต้องบันทึกไว้ การประชุมมีวาระการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจโดยนายกรัฐมนตรีเสนอชื่อผู้บัญชาการตำรวจให้กตำรวจพิจารณาให้ความเห็นชอบ เป็นครั้งแรกผลการประชุมกตำรวจมีมติเสียงข้างมาก 9-1 งดออกเสียง 2 เห็นชอบตามที่นายกรัฐมนตรีเสนอให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลเป็นผู้บัญชาการตำรวจคนต่อไปผมได้ทำหน้าที่ด้วยการอภิปรายแสดงความคิดเห็นถึงบริบทกฎหมายการแต่งตั้งตำรวจเริ่มตั้งแต่กฎหมายรัฐธรรมนูญ 2560 ฉบับปฏิรูปประเทศ ด้านกระบวนการยุติธรรมให้ปรับปรุงกฎหมายบริหารงานบุคคลของข้าราชการตำรวจให้เกิดประสิทธิภาพมีหลักประกันว่าตำรวจจะได้รับความเป็นธรรมในการแต่งตั้งโยกย้ายการแต่งตั้งต้องคำนึงถึงอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันเพื่อให้ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ได้อิสระไม่ตกอยู่ใต้อานัตของบุคคลใดพรบตำรวจ 2565 ฉบับปฏิรูปตำรวจปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยตำรวจแห่งชาติโดยระบุเหตุผลและความจำเป็นเพื่อให้การบริหารงานบุคคลเป็นไปตามระบบคุณธรรมมีมาตราการป้องกันมิให้ผู้ใดใช้อำนาจหรือกระทำการโดยมิชอบการแต่งตั้งคำนึงถึงอาวุโสและความรู้ความสามารถให้ความสำคัญของอาวุโสในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจในทุกระดับกฎหมายตำรวจฉบับนี้มีบทบัญญัติในหลายมาตราหมู่ 60 หมู่ 87 หมู่ 88 หมู่ 150 ที่ทำให้เห็นเจตนารมณ์ของกฎหมายมุ่งเน้นในเรื่องระบบคุณธรรมและการคุ้มครองระบบคุณธรรมตลอดจนกำหนดโทษทั้งทางวินัยและทางอาญาผมได้โหวตไม่เห็นด้วยเป็นเสียงข้างน้อยด้วยเหตุผลที่ได้ขอบันทึกไว้ในรายงานการประชุมว่าการคัดเลือกแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจไม่เป็นหลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ครบรอบ 106 ปีวันธงชาติไทยประเทศที่ 54 ของโลกที่มีวันธงชาติกิโลกรัมแฉสหกรณ์โตรปลอมแปลงสวมสิทธิ์กว่า 423 รายเสียหาย 220 ลิตรทีมเมียหลวงเฮครูหนิงชนะคดีมือที่ 3 เจ้าของวลีผัวพี่มันผมขอยืนยันได้แสดงความคิดเห็นด้วยบริสุทธิ์ใจใช้วิจารณญาณและดุลพินิจภายใต้กรอบของกฎหมายไม่ยอมตกอยู่ภายใต้อานัตของบุคคลใดเพื่อประโยชน์ขององค์กรตำรวจและประเทศชาติบ้านเมืองขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่ผมเคารพอย่างยิ่งที่ได้กรุณาเข้าใจในการโหวตของผมขอบพระคุณอดีตผู้บังคับบัญชาและทุกท่านที่ได้สนับสนุนและให้กำลังใจผมจะทำหน้าที่ตามที่ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ปกป้องศักดิ์ศรีตำรวจดีของประชาชนต่อไปครับประวัติพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์เกิดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2497 2599 เป็นบุตรชายคนแรกในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 6 คนสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนประชาบาลวัดนิมมานนรดี มัธยมต้นจากโรงเรียนอำนวยสิงห์ธนบุรี และมัธยมปลายจากโรงเรียนวัดนวลนรดิศพลตำรวจเอกเอกจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงก่อนจะคว้าปริญญาโทนิติศาสตร์มหาบัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งยังจบหลักสูตรนบรบรุ่นที่ 7 เนติบัณฑิตไทย สำนักศึกษาอบรมกฎหมายแห่งเนติบัณฑิตสภา และหลักสูตรวตทรุ่นที่ 7 สถาบันวิทยาการตลาดทุน เจ้าของฉายา มิสเตอร์คลีน พลตำรวจเอกเอกดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจในช่วงปี 2554 ก่อนจะได้โอนย้ายจากข้าราชการตำรวจมาเป็นข้าราชการพลเรือนในปี 2558 ดำรงตำแหน่งปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี แทนหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลที่ลาออกจากราชการไป และปัจจุบันเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ ในช่วงที่ทำหน้าที่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจพลตำรวจเอกเอกได้รับความไว้วางใจจากผู้บัญชาการตำรวจให้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยของสถานีตำรวจทั่วประเทศ และได้รับฉายามิสเตอร์คลีน เนื่องจากหลายครั้งที่พลตำรวจเอกเอกลงพื้นที่แล้วพบว่าสถานีตำรวจบกพร่องสกปรก ไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็จะรายงานให้ผู้บัญชาการตำรวจทราบและมีการสั่งย้ายหัวหน้าสถานีทันที เพื่อเป็นแบบอย่างให้สถานีตำรวจหันมาใส่ใจภาพลักษณ์ความเป็นอยู่ของตำรวจด้วยกัน และทำให้ประชาชนรู้สึกอุ่นในสบายตา เวลามาใช้บริการสถานีตำรวจ เข้ารับราชการ พ.ศ. 2520 รองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสงขลา พ.ศ. 2524 รองสารวัตรแผนกวินัยกองกำกับการกำลังพลกองบังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 พ.ศ. 2525 รองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรตำบลสำโรง จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2528 รองสารวัตรแผนก 2 กองกำกับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 พ.ศ. 2530 สารวัตรแผนกวินัยกองกำกับการกำลังพลกองบังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 พ.ศ. 2532 รองผู้กำกับการ 2 กองบังคับการโรงเรียนนายร้อยตำรวจ พ.ศ. 2534 ผู้กำกับการภาควิชากฎหมายสถาบันพัฒนาข้าราชการตำรวจ พ.ศ. 2535 รองผู้บังคับการกองแผนงาน 2 พ.ศ. 2537 รองเลขานุการกรมตำรวจ วันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2539 ผู้บังคับการประจำกองบัญชาการศึกษา วันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ.
2539 พลตำรวจตรี วันที่ 31 พฤษภาคม พศ 2540 เลขานุการกรมตำรวจ วันที่ 2 ตุลาคม พศ 2541 ผู้ช่วยผู้บัญชาการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ วันที่ 14 ตุลาคม พศ 2542 ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 วันที่ 31 พฤษภาคม พศ 2544 ผู้ช่วยผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง วันที่ 1 ตุลาคม พศ 2544 รองผู้บัญชาการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันที่ 1 ตุลาคม พศ 2546 รองผู้บัญชาการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ วันที่ 1 มิถุนายน พศ 2547 นายตำรวจราชสำนักเวร วันที่ 1 ตุลาคม พศ 2548 ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทำหน้าที่ฝ่ายอำนวยการและยุทธศาสตร์ด้านยุทธศาสตร์ วันที่ 1 ตุลาคม พศ 2548 พลตำรวจโท วันที่ 1 ตุลาคม พศ 2549 ผู้บัญชาการสำนักงานนิติวิทยาศาสตร์ตำรวจ วันที่ 30 เมษายน พศ 2550 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 วันที่ 1 ตุลาคม พศ 2550 ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ วันที่ 1 ตุลาคม พศ 2553 ที่ปรึกษา ศพ10 ด้านกฎหมายและสอบสวน วันที่ 1 ตุลาคม พศ 2553 พลตำรวจเอก วันที่ 18 พฤศจิกายน พศ 2554 รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ วันที่ 15 มีนาคม พศ 2566 กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ